เรียกยังไงเนี่ยฉันซื้อเสื้อผ้าผู้ชายไม่เป็นอ่ะ
พ่อค้าคะช่วยเลือกเสื้อผ้าผู้ชายหน่อยได้ไหมคะ
เฮ้ย
ได้ครับ
หุ่นอย่างฉันเนี่ยจะใช้กางเกงไซส์ไหนอ่ะ
เฮ้ย พี่มิทีน พี่ไปไหนมา ผมตามหาพี่ตั้งนาน
เฮ้ยคุณเป็นใครคุณมาจับฉันน่ะ
พี่มิทีน
เฮ้ยเสียงดังอะไรกันอะ
ร่างฉัน
เฮ้ย ร่างฉัน
คุณทำยังไงพี่ของเราถึงจะกลับไปร่างเดิมอ่ะ
ผมก็เพิ่งเคยเจอเรื่องแบบนี้
ทำไมปล่อยให้ผมสวมขนาดนี้ฉันรับไม่ได้หน้าฉันไม่ได้ทาครีมทาแป้งเลย
โอ้ยอะไรกันนะกันหนาเนี่ย
เอาร่างฉันคืนมาฉันจะกลับร่างฉันฉันไม่ยอม
เออ เราลองให้เขาไปอยู่ด้วยกันไหมเผื่อเขาจะสลับร่างคืนกัน
ฮะ
ฮะอยู่ด้วยกัน
อยู่ด้วยกัน
ไม่เอาฉันไม่อยู่
ฉันกลับร่างแล้วนะเนี่ย ฉันกลับร่างแล้วนะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย
ทำไมฉันไม่กลับร่างเดิม
อะไรเนี่ยขนาดมาอยู่ด้วยกันแล้วจะแท้ยังไม่กลับร่างเดิมอีก
เอาร่างฉันขึ้นมาฉันไม่ยอมฉันไม่ยอม
ปิ๊ง
รถไม่รู้จักระวังตาหมาตาเรือแล้วจะขับมาทำไมจะขับมา
ฉันไม่ยอม ฉันไม่ยอม ฉันไม่ยอม
หยุดฟังฉัน
ทำไมกินเธอ
ฉันไม่ยอม
ก่อน ฉันคือนางฟ้า ฉันจะมาช่วยคุณ
ให้ฉันคืนมาอะไร
เอาร่าง
หยุดฟัง
ฉัน
ฉันขึ้น
ฉัน
คืนมาอะไร
มา
ก่อน
ฉันคืนมาอะไรฉัน
หยุดฟังฉัน
เอาร่าง
คืนมา
ก่อน
ฉันขึ้น
อะไรฉัน
สองคนนี้มีแต่ทะเลาะกันไม่เห็นนางฟ้าอย่างฉันเลย ปิ๊ง
เฮ้ย
เฮ้ย
หนูเป็นนางฟ้าสื่อรัก
นางฟ้าสื่อรัก
นางฟ้าสื่อรัก
ฉันมีวิธีทำให้พี่ของคุณกลับคืนร่างเดิมได้
จริงเหรอทำยังไงอะนางฟ้า
ต้องกลับไปที่จุดเดิม
จุดเดิม
จุดเดิม
พี่พรสู้ๆนะทำให้ได้นะพี่พร
วันนี้ฉันจะได้กลับร่างฉัน
สู้ๆครับพี่ ทำให้ได้ครับ
มาฉันพร้อมแล้ว
พร้อมแล้วมาเลย
พี่พร
พี่มิทีน
โอ้ยเจ็บไปหมดเลยกลับคืนร่างเดิมเราหรือยังเนี่ย
ทำไมฉันยังอยู่ร่างนี้ฉันไม่ยอม
น้าพีคสวัสดีค่ะ
เลิกเรียนแล้วเหรอลูก
ค่ะ ให้หนูทำอะไรก่อนดีคะ
เติมของเลยลูกวันนี้ขายดีขายของหมดเกลี้ยงเลย เด็กคนนี้มันสู้ชีวิตจริงๆเลยนึกว่ามันจะไม่โตซะละ อ่ะลูกค่าแรงวันนี้
ขอบคุณค่ะ
ทำไมหนูเกาหัวหนูมีเห่าเหรอลูก
หนูไม่ค่อยมีเงินซื้อแชมพูอะค่ะน้าพีคก็เลยไม่ค่อยได้สระผม
อ่ะแชมพูหนูน้อยนาเอาไปลองสระดูนะหมักทิ้งไว้30 นาที
ขอบคุณค่ะน้าพีค
นิว
แม่
แกมาทำงานเหรอได้เท่าไหร่วันนี้
ได้200จ้ะแม่
เอามาเอามาให้ฉัน
แม่ ไม่หนูจะเก็บไว้จ่ายค่าเทอม
เอามา
แม่
แค่200แกห่วงเหรอฉันเลี้ยงแกมาจนโตนะ
แม่นั่นมันตังค่าเทอมหนูนะ
นิว
แม่
ไหนค่าแรงวันนี้เอามาแม่จะไปเล่นไพ่กับเพื่อน
แม่จะเอาไปไม่ได้นะนี่จะเก็บไว้เป็นค่าเทอม
นางลูกอกตัญญูถ้าไม่มีฉันแกจะได้มายืนอยู่อย่างนี้ไหมจะได้เกิดมาแบบนี้ไหมค่าแรงวันนี้เอามาอยู่ไหนได้เท่าไหร่แล้วเอามา
แม่
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะพร
ไม่ใช่เรื่องของเธอนะน้ำพริกอย่ามายุ่ง
เธอเป็นแม่ภาษาอะไรตั้งแต่เล็กจนโตไม่เคยเลี้ยงดูมันเลยแล้วทีนี้จะมาเอาเงินกับมันได้ยังไง
แค่ฉันทำให้มันเกิดมาก็บุญหัวมาแล้ว
หยุดนิวถ้าเลือกอนาคตก็มาอยู่กับน้า
งั้นแกเลือกมาเลยแกจะเลือกอนาคตหรือแกจะเลือกแม่
นิวอยากเรียนนิวจะมาอยู่กับน้าพีค
ฮะ
แต่นิวอยากทำงานดีๆมีอนาคตที่ดีนิวจะได้มาดูแลแม่
งั้นต่อไปนี้แกตัดแม่ตัดลูกกับฉันไปเลย
แม่
ไม่เป็นไรลูกอยู่กับน้านี่แหละ
หิวข้าวขอข้าวขอน้ำกินหน่อยขอข้าวกินหน่อยหิวข้าวคุณหนู ยายขอกินข้าวกินน้ำหน่อย
แม่ แม่ทำไมแม่ถึงเป็นอย่างนี้ นิวขอโทษ แม่ไปอยู่กับนิวนะ
จะพาไปไหนขาดขาเลยสิเย้เล่นไพ่เล่นไพ่ไปไปเล่นไพ่
ทุกคนนี่กระเป๋าเครื่องสำอางที่เจนกแนะนำเอ้าพรไม่ได้เจอกันนานเลยอุ๊ยเดี๋ยวต้องคุยกันต้องคุยกันลูกค้าจ๋าเดี๋ยวขอเจนกลงไลฟ์ก่อนไว้เจอกันใหม่ตอนค่ำๆนะจ๊ะโอ้โหตั้งแต่ได้โทรศัพท์เครื่องนี้มาไลฟ์สดไม่มีสะดุดออเดอร์ปังทุกวันไม่มีตก
น ก
เป็นไงบ้างพรทำไมหน้าดูเครียดๆ
ฉันโดนมิจฉาชีพหลอกจนเงินหมดบัญชีเลย
ฮะ
ฉันไม่เหลืออะไรแล้วฉันมันโง่เอง
ตายแล้วมามานั่งก่อนนั่งก่อน
นั่งก่อน เสียงลูกใคร
อุ๊ยลูกเล่นไม่ได้ค่ะเล่นไม่ได้น้องคะมาดูลูกหน่อยได้ไหมคะ
นาดาอย่าดื้อลูก
ป้าโอ้ยหนูเล่นไม่ได้ลูกเล่นไม่ได้โอ้ยตัวเองมาดูลูกหน่อยค่ะน้องดื้อมากเลย
นาดา
ว้ายแต่แล้วนกโทรศัพท์เธอพังหมดแล้ว
ไม่เป็นไรจ้ะเครื่องนี้แข็งแรงทนทานกันน้ำกันฝุ่น
ยีป้าพวกเนี้ย แหกปากอะไรกันนักหนากับไอ้แค่เด็กคนเดียว
อ่ะโอ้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 
คุณพระ นกโทรศัพท์เธอพังแล้ว
ก็บอกแล้วไงเครื่องเนี้ยแข็งแรงทนทานจ้ะ
นี่เธอมีลูกก็หัดรับผิดชอบหน่อยสิดูแต่งตัวเขาสิกล้าออกจากบ้านมาได้ยังไง
ใครจะเหมือนป้าล่ะแต่งตัวโบราณเต่าลานตีดูจากสภาพไม่แปลกใจล่ะที่โดนหลอก
พรเธอไม่ต้องไปสนใจหรอก
ใหญ่นั่นน่ะมันว่าฉันโง่
เรื่องแบบเนี้ยใครไม่เจอกับตัวไม่รู้หรอกเธอดูนี่ฉันใช้โทรศัพท์ Samsung Galaxy A06 5G เครื่องเนี้ยนอกจากจะเร็วแรงแล้วยังมีโหมดที่ช่วยป้องกันมิจฉาชีพแค่กดเปิดตรงเนี้ย เธอรีบไปซื้อนะพรเครื่องนี้ราคาไม่ถึง 5,000 คุ้มมาก
งั้นฉันรีบไปซื้อก่อนนะ
จ้า
ผักสดๆจ้าผักสดๆสดจากสวนเลยจ้า10 บาท 20 บาทจ้า
กะเพราขายยังไงคะยาย อุ๊ยหลานน่ารักจังเลย
จ้ายายก็มาหาขายผักซื้อนมให้หลานนี่แหละ
งั้นเอากะเพรากำหนึ่งแล้วก็แก้วมังกรด้วยนะคะ
ขอบคุณนะคะเจริญเจริญนะคะคุณนายวันนี้ได้กินนมแล้วลูกมีเงินซื้อนมแล้ว
ผักจ้าผักสดๆจากสวนจ้า10 20ช่วยซื้อหน่อยนะจ้า
เหนื่อยไหมลูกเลิกเรียนมาต้องมาช่วยยายขายผัก
ไม่เหนื่อยหรอกจ้ะยายหนูอยากช่วยยาย
พวกแกออกจากหน้าร้านฉันเดี๋ยวนี้นะ
เจ๊ยายขอขายหน่อยนะจ้าเดี๋ยวผักหมดยายก็ไปแล้ว
ก่อนนะคะ
ออกไปเลยเจ๊คะเดี๋ยวนี้อย่าให้เห็นมาขายหน้าร้านจริงนะพวกสกปรก
ไม่เป็นไรนะลูกไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราไปขายที่อื่น อ่ะลูกวันนี้ขายผักได้50 บาทเอาไว้ไปโรงเรียนพรุ่งนี้นะ ผักสดๆจ้าผักสดๆโอ้ย
ยาย
อ้าวนิวทำไมไม่ไปโรงเรียนลูก
หนูว่าหนูจะไม่เรียนต่อแล้วยาย
ทำไมล่ะลูก
หนูสงสารยายยายต้องเดินขายผักเหนื่อยๆทุกวันเพื่อส่งหนูเรียน
ไม่เป็นไรลูกยายไม่เหนื่อย
แม่
น้ำพริก
แม่เหรอ
ฉันได้สามีใหม่เป็นชาวต่างชาตินี่มิสเตอร์ทีนสามีฉัน วันนี้ฉันรวยแล้วฉันเป็นมาดามนะฉันจะมารับลูกฉันไปอยู่ด้วย
ยายหนู
ฉันไม่ให้หลานฉันจะเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กจนโตแกทิ้งมันไปตั้งแต่เด็กไม่ต้องมาเอา
จะให้ลูกฉันลำบากมานั่งขายผักอยู่อย่างนี้เหรอลูกไปอยู่กับแม่ไปอยู่กับแม่
ฉันไป
ไป
น้ำพริก
ไปอยู่กับแม่
หลานฉันคืนมานิวกลับมาหายาย
ไปขึ้นรถไปกับแม่ไปเรียนกับแม่ ไปอยู่กับแม่เดี๋ยวนี้
หลานยาย
พอลล่าวันนี้เธอได้อะไรมาใส่บาตรเหรอ
ก็มีไข่ต้มตั้ง2 ฟองแล้วก็ขนมเทียนอีกตั้ง4 ชิ้นเนี่ยแล้วเธอล่ะได้อะไรมาน้ำพริก
ฉันได้น้ำพริกปลาทูเมนูประหยัดไม่เสียเงินสักบาทนั่นเธอเอาถุงมาทำไมอ่ะ
เดี๋ยวใส่บาตรเสร็จเธอก็รู้เองแหละ โอ๊ยวันนี้ฉันรู้สึกอิ่มบุญ
มิก้าไปได้แล้วใกล้เวลาพระฉันเช้าแล้วมัวแต่กินอยู่นั่นแหละ
ชิ้นสุดท้ายแล้ว
เออนะเดี๋ยววันนี้ก็มีคนเอามาตักบาตรอีก
วันนี้จะเอาขนมเอลเซ่มากินเยอะๆเลย
สาธุ อิ่มบุญมากเลยวันนี้
ไป พระฉันเสร็จแล้วไปเก็บถาดข้าว
พ่อหนุ่มพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มเอามานี่ฉันจะถือช่วย
ไม่เป็นไรครับคุณนายครับไม่เป็นไรครับ
บอกว่าเอามานี่ไงฉันจะถือช่วย รสมะพร้าวรสโปรดฉันเลย โอ๊ยฉันพลาดไปแล้วก็ติดข้าวมาเล็กเกินไป
นี่ฉันชอบรสวานิลา รสใบเตยสามีฉันก็ชอบ
พอดีเลยเก็บไปให้สามีกินกับกาแฟตอนเช้า
ฮะขนมหมดเลยป้าสองคนนี้มาวัดทีไรขนมหมดทุกทีเลย
อะไรยะฉันไม่หยิบก่อนตัวเองมาช้าแล้วจะมาโวยวายทำไม
ผมชอบกินเอลเซ่เอาเอลเซ่มา
นี่มันของฉันฉันก็ชอบกินเหมือนกัน
เอาเอลเซ่มาผมอยากกินเอลเซ่
โอ้โหป้ากะจะเอาไปเปิดร้านขายเลยไงมาทำบุญเอาไข่ต้มมาฟองเดียวแต่ตอนกลับหอบเอลเซ่ซะเต็มตะกร้าเลยนะป้า
ก็เอลเซ่มันอร่อยฉันชอบกิน
ก็ไม่คิดจะแบ่งคนอื่นเลยเลยไงครับแต่งตัวดีมีฐานะแต่มาแย่งขนมเด็กวัดกินเนี่ยนะ
พอลล่าเธอให้เด็กนั่นไปเลยเดี๋ยวเธอมาแบ่งเอากับฉัน
เอาไปไอเด็กวัดพวกนี้เสียแผนฉันหมด
ว้าวกินชาไทย น่ากินมาก
กินทีไรก็อร่อยทุกทีฟินสุด
ๆขนมเอลเซ่ถูกใจถูกใจใครๆก็อยากชิม